สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายอำนาจปันปา 52/3 บ้านขุนเจ้าหมู่ 5 ตำบลน้อยโป่งอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แต่ก่อนผมก็ กินเหล้า แล้ว เป็นโรคทีนี้โรคตับ พอไปเพชรรัตน์เขาบอกว่าเป็นโรคตับแข็ง แล้วก็ โรคกระเพาะ แล้วก็ไอ้ เส้นเลือด สมองเส้นเลือดตีบตันครับ ผมก็เลยไม่รู้จะไปที่ไหน พอดีคุณ
อะไรฮะ
ดวงพรดวงพร
คุณดวงพร
คุณดวงพรเขาแนะนำให้มาฟัง ก็เลยสมัครทานดู ก็ดีขึ้นครับ อาหารนี่กินโอ้ยอร่อยดี แต่ก่อนผมดำผอม เพราะตังจือครับผมทานเข้าไป ตอนนี้3 ขวดแล้วครับ
อาการภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ภาพรวมตอนนี้ แต่ก่อนนะ ผมเดินที่ เมีย จูงแขนไปเลย จูงแขนไปห้องน้ำไปอาบน้ำ ปรากฏว่าไปถูกเชือกไฟ สายไฟอ่ะมัน คาคออยู่ตรงนี้ ก็เลย ไม่รู้สึกอะไร เมียจนจับออกให้ แล้วก็ใส่รองเท้าที่ประมาณครึ่งชั่วโมง กว่าจะใส่ได้
เมื่อก่อน
ตอนนี้ผมสบายแล้วครับ ขี่รถเครื่อง ไปตะเวนตามหมู่บ้านได้สบายครับ ต่อไปผมก็จะอยู่กับตังเจียนี้ นานๆครับ
ครับผม ปรบมือให้เรา